ตัดต่อ ไอ้คำนี้อันนี้อ่อนร้ายแฮง ตกใจ นี่อย่างพี่โม
ตาย
อะไร ยิ้มอะไร กรุมกริมกรุมกริม
ไม่จะให้ดูเหมือนพี่ตั้ง
อุ้ยน่ากินแท้
อ๋อ
อุ้ยมันจะเป็นรสชาติยังไงน่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนพี่ตั้ง
ลองไหม รสใดบ่ มองโต๊ดคือยาตาดอกเด้อ
อืม ปกติใจหนาเจ้าลอยออกมาอยู่ในคลิปพร้อมพอดีแล้วพูดโทษว่า
ใส่เบิดเลยบ่ เจ้าเดี๋ยวมาหลังเด้จี คือมื้อนั้น
โอ้ยมึงเนี่ย
เอาบ่ได้เอาถาดลงมา
เอ้ยตัวมึงเนี่ย
เมนูวุ้นเส้นจะผัดวุ้นเส้นจะตำวุ้นเส้น
เออ เอาละมันสิบ่แซ่บ ไม่จิบ
อู้แซ่บเลย
ว้าว เอาเลยทำเลย
ดูว่ามันเผ็ด
เขากินเผ็ดได้ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคนนี้ก็เหมือนกัน
เด็กๆกินข้าวกันไหม
กินเผ็ดได้ไม่กินค่ะ
โอ้ยจุ๋ย
คนนี้กินเผ็ดได้เผ็ดกว่าเขาอีกเขากินได้เผ็ดกว่าเขา
จุ๋ยอ่ะเอาหนีน้ำแน่
แม่แม่ของแท้ อันเมื่อกี้เขากินเผ็ด น้อยเกินไปไม่เผ็ดมาก
แมงมุมไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
สมาชิกนะคะ
โอ้รู้จักปลาหมึกด้วย
ยายแหละ
สมาชิกเหมือนเดิมค่ะสมพรฟิชชิ่งนะคะ
และอันนี้อะไร
ตุ๊กตาพาเพลิน
หอย
เจนุ้ยตำแซบค่ะ
เอาใส่หลังของเจหน่อย
โอ้วันนี้เจนุ้ยสวยนะคะ เจนุ้ยตำแซบ เฮียมู
วันนี้เจนุ้ยมากับนักร้องค่ะ
แมนว่าป่าลูก
เฮียมูสายซิ่งสายจวดนะคะ
ว่าป่าอยู่ไหน
อ่าตำตำทะเลรวมแล้วกันเนาะ ไม่ปลาร้านะคะ
ตำทะเลรวมเหรอ
โนปลาร้านะคะนี้
ตำทะเลรวม
แซ่บ
เพราะว่า
อย่าประหลาดที่ได้เขา
เอากินกิน
พี่เจ๊พวกกินหมูเส้นมาลูก
บา
กุ้งจ้า
ล้อมเลย
เหรอเขาจับได้ไหม
อืม ถ้าโกงคือต้องเอาเยอะกว่าก็จริงอย่างที่เขาพูดบางที
จุดเรื่องแม่
อืม
แซ่บแซ่บ
บ่เป็นแบบเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
น่า
เอาคอยบานตาคอยบานคอยเอาไหม
เขาหมวนพักเลยเนาะ
มาตาคอยบาน
ไม่ช่วยหนูบ้างสิ
เดี๋ยวลูกแป๊บนึง
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
เจ๊กับลูก
เดี๋ยวหก
ขายไหมไปไหมไป ก็เดี๋ยวเราขายพี่เจนได้ค่ะ
โอ้ยกินอันนี้แซ่บท้องวะ
มาช่วยหนูบ้าง มาจิ้มช่วยถ่ายบ้าง เดี๋ยวเจ๊ก็จะกลับไปแล้วค่ะมาช่วยดูดูดู ถ่ายหนูบ้างดิ
กลับค่ะพี่น้อง
มาจิ้มถ่ายหนูบ้าง
พี่มูยำปลาป๋อง
โอ้ยเอา หมดแล้วดอกเอา เออกินเป็นตาแสบอยู่ด้วย
มันกินเป็นแสบเขายังว่าจะทายคลิปเหมือนมันกินอ่ะนะ ผัก ตลาดมันเจ็บตลาด
เดี๋ยวเอาผักบุ้งไหมลูก
สลัดผักนะ
มันสิเผ็ดอยู่
ไวเกิน
มันแซ่บท้อง ไปปลาปลาทองเอาปะ
โอ้โห ขายของเก่งนะเนี่ย
นี่แล้ว
อันนู้นมั่งเดี๋ยวอันนู้นไม่จะเซ็งนะ
ล็อก
อืม
บ่เบิดล็อกเลย
มันจะมือมือข้ามเลยนะ
เอากินดีแน่กินดีแน่เอากินดีแน่อุ้ยสวยอยู่เด้นี่ดูดิ
อืม บ่เบิดแล้ว กินไหนเนี่ย
โอ้โหเอาเอากินที่ล่ะกินให้แน่กินให้แน่แต่ของมากินได้ล่ะ
เขายังมากินได้บอกมึงกินนะ
กินแล้ว กินแล้ว
มาช่วยดูแน่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
หน้าเหรอ
พี่หนุ่ยจะไปตลาดยัง
อือหือ
ก็เจอไปจ้ะ
อือหือ
กินไม่ถึงเหรอ
อือหือ
อาจารย์มาแบ่งเครื่อง
บอลเป็นหมดตาเหรอ
เค็มพอดี หวานไม่มากปกติเจ๊ตุ๊กจะหวานนำ
คิดอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อุ้ย
<laughs> นี่แหละ
ไป
มาก
นี่แหละ
โอเคอยู่ปะ
มาช่วยดูนี่
มันสิบ่เบิด แล้วพี่โมตักใส่จาน
กินดี อือหือ
มีจานปะไม่มี พี่นาย กินไหนอะตรงนี้มันจะบ่เบิด
อันนี้คือทิ้งก่อนได้ไหม
แนว
เกือบแล้วจบไปนี่คืนนี้ทั้งคืน
อุ้ย
เกือบแล้วพี่ไนท์โดน้ไหม
โอ ยไปแล้ว
อาจจะชู
อือเซน พี่โตนตาย
คนก็กินเป็นเหมือนกัน
ซื้อไปหาอยู่
บ้ามึง
ส่งไปกวาดจากลังสองลัง
โอ้ย
คำตาสวดพี่น้อง คำตาสวดพี่น้อง สมพรวิทย์ชิงเมืองเพิ่นสิกินได้บ่เอาคำท้าทายเพิ่นน่ะอ้าม กินแล้วขึ้นฮอดบ้านเกิดเลยมื้อนี้วันเกิดเพิ่นนี่
สามสิบเก้าปีเต็ม
กินได้อยู่แล้วครับ
จูคือพวกกินเนี่ยจะขับเบิร์มันถ่ายสุด
ก็ย่างคนได้หลายคำแล้วล่ะ แอบถ่ายเอาคุณก็ไปแอบเบิ่งหน้าเจ้าของอยู่ดอก
จุ้ยอ่ะบ่กินเลย ก็หุงมันแช่หนังปะ ไม่เอากับมึงอยู่ไป
เออพักเนี่ยมัน
โมโห
พักคนเมืองพัก
ผู้หนึ่งกับเซ็ตอยู่ยอกยอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หมูเขาก็กินผู้หนึ่งกับเซ็ตอยู่ยอกยอก
เขาเรียกของวุ้นเส้นป่ะของวุ้นเส้น
เอาวุ้นเส้นแบบไข่
เดี๋ยวกินคำเดียวให้ดู
มือมือนี้ได้ภาพสวยอยู่ดอกมัน
อ๋อกินคำเดียวให้ดูที่เหลือเอาไว้ในจาน
เขามีอยู่เด้อ
แล้วเขาก็หายตัวไปตัวไปทำงาน เด็กๆ
โอ้ยนี่เกาหลีหรือเปล่าเนี่ย
คำเดียวจริง
อื้อหือ อ้าว
เปิดประตูบ้านนี้แล้วนะ เข้าใจไหม ไม่ต้องเปิดแล้วเปิดไปบ้านหลังหมา
จากเต็มถาดนะคะ จากเต็มถาดเหลือแค่นี้ จะหมดแล้วค่ะ
ที่ได้กินบ่
เอาไปเลยกลับเลยจวบจวบอืม โอเค
แซ่บๆครับวันนี้เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหลัง
อ่าโอเค
วันนี้แซ่บ
เซิร์ฟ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 ไปแล้วไปแล้ว เอาบ๊ายบายหน่อย
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
อุ้ย
หลบหลุมหลบหลุม หลบหลุมหลบหลุม
แหว
อะไรนะ นี่จะอยากอะไรนะนี่จะอยากตำแซ่บค่ะ
นุ้ยนุ้ยตำแซบเฉยๆนุ้ยไม่มีตายานุ้ยเจ๊นุ้ยตำแซบนะคะ
มาม่าวุ้นเจนพี่น้อง
เจ๊นุ้ยตำแซบจะลาไปแล้วค่ะ
ใจนี้ตำแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ตำแซ่บจริงๆจ้า
เจ๊นุ้ยตำแซบ
ไปเลยเด้อค่ะ มือนะสิตำไม่ค่ะเนาะเนี่ยอบต
จ้า
ตุ๊กตาพาเพลินนะคะเนี่ย
ตูตาพาเพื่อนค่ะเมียอบตค่ะ
ตุ๊กตาพาเพลินนะคะ อันนี้เฮียมูสายซิ่งสายจวดค่ะ <laughs> สมพรวิชชิงไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
แล้วพอปีใหม่แล้วจ้า